ลุยคราบยางมะตอยมานะครับเนี่ยครับ เหนียวเหนียว นี่ครับ ไม่ออกนะครับ นี่ครับ ไม่ออกครับ ต้องมีน้ำยาครับ ต้องมีน้ำยานะครับ ท้ายรถนะครับ ท้ายรถแห้งเลยนะครับนะ นี่ครับ ไม่ออก ต้องมีน้ำยา นี่นะครับ ต้องมีน้ำยาครับถึงออก คราบยางมะตอยครับ ขัดเอง ลูบๆก็ออกครับถ้ามีน้ำยา ใช้กาหน้านะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนัก อันนี้คราบแมงครับคราบแมง คราบแมงนานแล้วครับ ใช้กาหน้านะครับ เนี่ยพวกเนี้ยคราบแมงออกหมดเลยนะครับ แค่ชโลมกับผ้านิดนึง แล้วลูบครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับ ปกติเขาจะใช้เครื่องขัด ลบรอยนะครับกาหน้าลบรอย แต่ถ้าขัดบ่อยก็เหมือนทำให้ แลกเกอร์เคลือบสีอะไรประมาณนี้มันจะบางครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้บ่อยนะใช้ เฉพาะตอน คราบเหนียวล้างไม่ออก ขัดไม่ออกขัดโฟม โฟมล้างรถขัดไม่ออก ก็ต้องใช้กาหน้า นะครับ เนี่ยกาหน้า กาหน้าลูบลูบครับเนี่ยไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะ ลูบทั้งคันครับมีแต่คราบยางมะตอยนะครับเนี่ย ลูบเสร็จทั้งคันเราก็จะฉีดน้ำล้างอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยเคลือบสีด้วยสเปรย์หรือแว็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะออกหมดเลยนะครับคราบดำ หรือเป็นรอยเล็บแมวแบบไม่ลึกก็ขัด แต่ถ้าเป็นรอยลึกหน่อยก็ต้องขัดใช้น้ำหนักเยอะนะครับรอยถึงจะจาง น้ำยาตัวนี้นะอันนี้เป็นรอยสติกเกอร์ผมแต้มกาหน้าไว้นะครับ น่าจะต้องขัดหลายรอบ รอยโลโก้ตัวนูนนะครับเนี่ยกาวเริ่มเสื่อมสภาพ ขัดเฉพาะจุดก็ได้นะครับเป็นรอยข่วนรอยอะไรไม่ลึก เราก็ใช้กาหน้าขัด ถ้ารอยลึกหน่อยเราก็ต้องลงน้ำหนักเยอะหน่อยประมาณนี้ครับ รอยเล็บแมวก็เรียกอะไรรอยรอยข่วนเล็บแมวอะไรนี่แหละ แบบ เป็นรอยแค่แลกเกอร์นะเราก็ขัดขัดมันจะหายเนียนไปเลยนะครับแต่จริงๆรอยมันยังอยู่แต่แค่มันทำให้เหมือนแลกเกอร์บางประมาณนี้นะความคิดของผมนะนี่ครับแต่ตามนี้ปล่อยเพราะมันเยอะเกิน อันนี้ผมก็จะปล่อยนะครับว่าเดี๋ยวก็ขับไปก็เลอะอีกอยู่ดี แต่ถ้าด้านนอกอย่างเงี้ยตามประตู อันนี้ยังไม่ได้ขัดละเอียดนะครับผมขัดแค่ท้ายนิดนึง เดี๋ยวจะขัดต่อแล้วก็ค่อยล้างน้ำแล้วค่อยเคลือบสีอีกรอบนึงครับอันนี้ครับ มีแต่คราบแมง ล้างมาหลายรอบแล้วไม่ได้ขัดก็ไม่ออกครับ ต้องใช้กาหน้าลูบนะชโลมกับผ้านิดนึงครับพอเปียกๆนี่ครับลองดูนะครับรถใครแบบล้างไม่ออก หรือ ลองแก้ด้วยวิธีง่ายๆดูครับ แต่อันนี้แตกลึกนะครับ ไม่หายนะครับ รอยสีแตกไม่หาย แต่ถ้าเนี่ยตามรอยมือเปิดนี้ หายนะครับ มันจะบางลงนะครับ สีมันจะแบบ มันจะไม่ชัด มันจะเนียนๆไปเลยนะครับ เนี่ยตามมือเปิดนี้นะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมครับ รอยคราบ รอยแบบ เล็บแมว เขาเรียกรอยข่วนเล็บแมวอะไรประมาณนี้ มันจะหายนะครับ ลองดูนะครับ รถ รถใคร เนี่ย อย่างนี้ก็ออกนะครับ สีติดเนี้ย ถ้าไม่ออกก็เพิ่มน้ำยาแล้วก็ใช้แรงกดเพิ่มครับ แต่นี้ผมไม่ได้เพิ่มน้ำยาเยอะนะครับ เพราะผมชโลมนิดเดียวผมก็มา ไล่ขัดเลยครับ เนี่ยเริ่มหายแล้วครับ สีติดไม่รู้สีอะไรนะครับ น่าจะประมาณนี้ ผม ขี้เกียจแล้ว แต่ถ้าแตกรอยแตกอย่างนี้ไม่หายนะครับ รอยกระแทกสีแตก แต่ถ้าพวกคราบยางมะตอยพวก รอย รอยข่วนรอยข่วนเล็บแมวอะไรนะครับ จะเนียนไปเลยนะครับ หาย ลองดูนะครับ